โอ
ไอ้มันจะคุ้ม้ เด้
เมนูวันนี้นะครับ ผมมีปลาเผา
โอ้ยมีหอยแครงนี่นี่นี่
มีหอยแครงอีก
อันนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
นี่
หอยแข้งหอยหงาย
โอ้
โอ้กำลังดีเลยพี่น้องมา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 กินข้าวน้ำกันครับผม
เลียดหวานเลย
มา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 เลย
เลียดหวานแล้ว
กินก่อนกับสองคนกับพี่แหลมกัน
อุ้ย
เฮ้ย
นี่
เดี๋ยวให้ไฟยิงเขาลำดาบอยู่ไฟให้ลำก่อนอ่านะครับ ผม เดี๋ยวฝ่ายชายจะกินก่อนนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจัดสุขอีสานไทโชควันนี้กินข้าวกับพี่แหลมได้ไหมเนี่ยมี
ลำก็ไม่ได้กินนะ อะไรต้นหอม เห็นมือนวลเลย
ปลาเผา แกงขี้เหล็กนะครับ ผมแกงดอกดอกดอกมันเนาะใส่หนัง
ดอกเล็ก
ภาพยนตร์งัวนะครับผม
มีผักแว่นผักแว่นผักแว่นนี่
มีผักแว่นอีกนะครับผมมีมีหอยหอยอืมอ่ะลงมือกันเลยไม่รำดาบแล้วนะครับผมโอ้ขออนุญาตนะพี่น้องนะสดเลยนี่นี่นี่ที่เด็ดเลยเนี่ยอืมอืมทำห้อง
โอ้ เราเรา
โอเคว่าอย่างเนาะ
อืม
ของคนมันก็ได้
มีมีแต่ดอกมันทั้งนั้นนะเนี่ย
อืม เนาะปลาก็ไม่ครับเนี่ยปลาเผาปลาเผาตัวงามเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับผม
ขมไหม มันก็ขมหน่อยๆนะมันจะมาขมหลายปานนั่น
อืม
เอาแล้ว
นะ
สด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 
โอ้ตัดเล็บมาเลยซ้ำ
มาเขากินเยอะอยู่เฮ้ยกินไม่ทัน
อืม นี่นะ นี่
กินผสมเลย
นี่นี่
เขาจะไปแกะแบบนั้นเลยกินลำบากแกะหอยเอาทอดงัดตูดมันควัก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 ไปได้
ครับ ครับ อืมนี่เด้อ
อืมต้มยังหอมแท้เลย
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
มากันลอง
โอ้
นี่ครับผมนี่นี่นี่
ผักกาดดอง
โอ
อื้
นั่นนะ
ม
ว้ามัน
หอมหุยหุย
อืม
กินไหมกินไหมเอากินไหม
กินเลยกินเลยเป็นงานแต่งห้างอ่ะ
อืม สุดยอดแล้ว อืม
นี่
มีเทคนิคเอง
เก็บหอยเอาเทคนิคเทคนิคเอาเทคนิคนี่มันอ่อน
นะ น่าไหนก่อนน่าไหนก่อน อืมอืม
มันไม่ช้อนมันอ่อนใช่ไหม
มา
อ่าซ้อนมันอ่อน
อืม
สิบ่ตีตาผัวซะบ่น้อบัดนี้กูเออสุดยอดอ่ะ
เร็ว อืม
ไปกินแกะไอ้กินมือ
สุดยอดเลย
แผนกพี่น้อง
อืม
แกะแบบนั้นมันกินบ่ได้
ครับเอ
อืม
โอ้โห
า
แน่นอนว่าจะสุดไหมครับ
อืม
กระสันผัวสิฮักสิหลงบ่พี่น้อง แกหอยไอ
สุดยอดเลยเนี่ยหอยที่เพิ่งแกะมา
มันนิ่มเห็นบ่นี่เนี่ยช้อนมันนิ่ม
เนี่ย
เออ มันสิบ่หลงตอนที่มัน
หอย
อืม
ดีดใส่ตามันนี่แหละ
หอย
สอนมันนิ่มก็เป็น
หอยนี่มันแก้ยากอยู่หอยนี่มันแก้ง่าย
อืม อืม
ตอนดีดใส่ตาผัวนี่แหละสิบ่หลงมันนิ่ม
หอยนั่นมันไม่ได้แกะหรอกหอยนั่นมันเปิด
อืม
มันเปิดขึ้นมันไป
อืม
มา
อืม
หอยหงาย หอยหงายอันนี้มันหอยแข็ง
สุดยอดเลยครับผม
มาไอ้แมว
หอยแข็งมันแกะง่ายหอยหงายมันแกะง่าย
ผักแว่นก็มีนี่
มันนิ่มแม่เตี้ย
นี่ผักแว่น
นี่หอย ช้อนนิ่มใช่ไหม
อืม
มีการสอนอยู่นี่เอาจริงๆต้องช้อนตา
ต้องไปเบิ่งพี่น้อง เคล็ดลับเพิ่น
นั่นน่ะนี่ต้องช้อนตาไอ้
นี่ อุ่น เอากิน
อ่ะไปครับเอา
กินให้ท่านเด้อบัดนี้
จานเอา
อืมเอาใจผัวเคล็ดลับคักพี่น้อง
อืม แซ่บปะแกงขี้เหล็กแกงขี้
โอ้ย
แกงขี้เหล็กแบบ
แซ่บ
เบิดแล้วบ่พี่นวล
สุดยอดมากเลยอะ
ฮะ
เบิดแล้วบ่
แกงขี้เล็กอ่ะ
ตักให้ญาติเบิดแล้วมั้งเมื่อวาน
ไม่
แล้วก็ให้ญาติพ่อมนั่นพ่อมก็แบ่งกันกันยังดุนหน่อยนึง
ไม่ไม่ขมเลย
เอามากินอีกอ่ะ
นะ
เนาะแต่ติดติดนิดนึงคือมันติดขมแบบ
อืม ตั้งแต่พ่อเนี่ยมันซิมแกงขี้เล็กกันน่ะ
ขมของขี้เหล็กอ่ะอืมจิ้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 ม
กินเลยกินเลย ครับเลย
โอ้แซ่บแกงขี้เหล็ก
ไม่ยิ่งไฟใส่ไม่ยิ่งนี่พี่น้อง
สุดยอดเลย อืม
แซ่บกินหลาย
อืม
อืมอ่ะท้ายท้ายเรานะท้ายท้าย
หลายคนเนาะ นี่อืมเป็นจังไดพี่แมว เป็นจังไดเออกด
แซ่บ แซ่
แซ่บเนาะ
ไลค์
บอ๋อแกงขี้เล็กอ่ะพอแซ่บไปกินแกงขี้เล็ก
แซ่บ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 
นี่คนแกงนี่พี่น้อง
อืม
อืม
แม่ค่ะ
อืมนี่หอยนี่กินเด้อแกะแล้ว
เปิดพุ่นน่ะ
ตอนนี้คนแผนกแกะแกะให้กินเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยกินข้าวซุ่มเซลกัน
แผนกแกะให้พี่น้อง
มันอันนี้
หลายคนพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ช้อนมันนิ่ม
ตอนนิ่มโอ้ยเฮ็ด
น่ะ เห็นบ่เตี้ยปากมันพ้น
เออเออเฮ็ดรถพออยู่คอนโดอยู่ดอกหลายอยู่
อืม อืม
ปากมันอันนั้นหมดแล้ว
พักแวนม่วนเข้าไปบัดนี้โอ้ย
โอ้ยผู้ ผู้ทางกินเนาะปลายไส้วน
อันนั้นแม่นป่นบ่คือหยังอะ
อืม
น้ำจิ้มปลา
บ่แม่นจัน
น้ำจิ้ม
ซีฟู้ดเอ่อถั่ว
อันนี้น้ำจิ้มไม่เมีย
น้ำจิ้มถั่วอันนี้
ของยะ
หอย
น้ำจิ้มปลาน้ำจิ้มหอย
อืมโอ้แผนกแกะก็มีพี่น้อง
น้ำจิ้มหอยป่ะเนี่ย
จ้าเอาจิ้มหอย
น้ำจิ้มแม่กินแล้ว
อืม
เดี๋ยวเขาเขาจิ้มหอยครับ
แกะง่ายๆง่ายๆหอยน่ะเป็นพวกมือเสียหมดแต่ไปงัดปากมันอยู่นั่นน่ะ
เล็บเรานี่ไง
อืม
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 แต่
โอเคครับ
นี่มันอ่อน
ว่ามันนี่แกะหอยดีเลย
ผมเดี๋ยวจะขอจบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้อาจารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อืม
กินต่อกินต่อ
ถ้าขนาดละ